โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ผมมาแชร์เทคนิคในการเก็บเพชรใน map ของ Anime Adventure นั่นเองนะครับนะว่า มีเทคนิคการเก็บเพชรอะไรยังไงนะครับนะ โดยวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เฉลี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เพชรเลยนะทุกคน ซึ่งผมขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เล่นมานานหรืออะไรยังไงนะ ผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งเล่นเกมนี้ได้ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับนะ ก็สามารถหาไอกับอิตาจิมาใช้ได้แล้วนะครับนะ โดยอันนี้มันก็อาจจะเกี่ยวกับดวงด้วยนะครับสำหรับการสุ่มตัวละครนะครับนะ ถ้าสำหรับใครที่รู้แล้วหรือเล่นมานานแล้วก็สามารถปัดผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับนะ ผมแค่อยากจะมาแชร์เทคนิคให้กับผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่นใหม่เนาะ โอเค เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับสำหรับการเก็บเพชร นะครับผม การเก็บเพชรของ map map นี้เนี่ยมันจะมีอยู่หลาย มันจะมีอยู่หลายอย่างเลยนะครับ ที่สามารถทำให้เราสามารถเก็บเพชรได้นะครับนะ โอเค อย่างแรกวิธีแรกเลยนะครับ ก็คือการลง story นั่นเองนะครับนะ การลง story เนี่ยถ้าผ่านถ้าเคลียร์ครั้งแรกจะได้ แปดสิบ เพชรนะครับ แล้วก็ถ้า ลงไปอีกครั้งก็จะได้ ยี่สิบ เพชรนั่นเองนะครับนะ โอเค ส่วนต่อมาก็คือการลง Infinity นั่นเองนะครับนะ การลง Infinity ของแบบนี้สำหรับผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับนะ การลง In ก็จะได้ประมาณ wave แล้วเท่าไหร่ว่า หกเจ็ด เพชรนี่นะครับนะ พอไปถึง ยี่สิบหก wave นะครับ ก็จะได้มา หนึ่งร้อย เพชรประมาณนี้นะครับนะ ต่อมาจะเป็นการลงเอ่อ Infinity Castle นะครับ เป็นการลงปราสาทของมูซันนะครับ จะเป็นเป็นห้องไป จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย ห้องนะครับนะ ก็อันนี้ผมค่อนข้างแนะนำเลย หนึ่ง ห้องจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ห้องไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ของมาด้วยนี่ ผ่านไป สิบ ห้องปุ๊บ จะได้ summon ticket มา ห้า สิบ เรื่อยๆนะครับ ส่วน Flash Star นี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรเนาะ โอเค ส่วนสุดท้ายนะครับที่สามารถหาเพชรได้ไวที่สุดเลยแบบเราเข้ามาเล่นแบบเราเข้ามาเล่นแล้วก็มาทำอันเนี้ยมาทำแค่นี้แบบทุกๆวันนะครับ เราก็รวยได้เลยนะ ก็คือการทำ quest รายวันนั่นเองนะครับนะ quest รายวันก็จะมีก็จะมีอยู่สอง สองที่นะครับนะ ก็จะเป็น Daily กับ Infinity นะครับ มาในส่วนของ Daily ก่อนนะครับ quest Daily ก็จะมีการสำเร็จ quest ทั้งหมดของ quest Daily นะครับนะ ก็จะแล้วก็ summon ค่า อันนี้ค่า unit นะครับ เอ่อ quest แต่ละวันมันไม่แน่นอนนะครับนะ แล้วก็ challenge แล้วก็อีกอันนึงก็คือ multiplayer นะครับ ซึ่ง multiplayer นี่ก็คือการลงเล่นกับใครก็ได้นะครับนะ ที่เป็นเพื่อนเราเนาะ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในเซิร์ฟแต่เข้าห้องเดียวกับเราก็ได้นะครับนะ แต่ในวันนี้ quest ของผมจะเป็นการลง challenge นะ การลง challenge สองรอบเนาะ แนะนำให้พยายามทำ quest พวกนี้ให้เสร็จนะครับนะ โอเค ส่วนต่อมาก็คือการลง Infinity นั่นเองนะครับนะ อันนี้ค่อนข้างจะน่าเบื่อสักหน่อยนะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ก็คือเขาจะมีมาให้กันทั้งหมด สาม ด่านนะครับ สาม ด่านนี้ก็จะมี สาม quest นะครับนะ สมมุติของผมวันนี้มีมารินฟอร์ดกับกูนนะครับนะ มารินฟอร์ดก็จะให้ลง ห้าสิบ wave นะครับ เราก็จะได้เต็มๆเลยนะครับนะสาม quest นี้เนาะ แต่ถ้าเราไม่ไหวจริงๆ เราก็พยายามทำให้ได้ที่สุดครับ สิบ wave ยี่สิบห้า wave ก็ได้ นะครับนะ ส่วนการรีของ Quest Infinity เนี่ย เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็คือมันจะมี สอง ด่านนะครับ ที่มันจะสุ่มจากใน story เราที่เราผ่านนะครับนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมพาไปดูใน story ผมก่อน นี่นะครับ ในเมื่อกี้จะมีเป็นมารินฟอร์ดกับคูนใช่ไหมเนี่ย มันก็จะสุ่มมาให้ สอง อัน บางวันอาจจะเป็นดาวนามิก หรือไม่ก็ เป็นอันเอ่อ Snowy Town นั่นเองนะครับนะ มันก็จะสุ่มไปเนาะ แล้วก็ส่วนเมืองสุดท้ายนะครับ มันก็จะเป็นด่านสุดท้ายของ patch patch นั้นนั่นเองนะครับนะ นี่ จะเป็นเอ่อ นี่นะครับ ก็พยายามทำให้ได้นะครับ หรือไม่ก็บางทีเราก็หาคนแบกก็ได้ เพราะว่าบางคนเขาก็จะเอ่อต้องการทำ quest เอ่อไอ้ multiplayer นั่นเองที่เล่นกับคนอื่นนะครับ ในส่วนตรงนี้เราจะได้เต็มๆเลย เราจะได้เยอะมากเลยนะครับนะ ส่วนสุดท้ายก็น่าจะเป็นของ Battle Pass นั่นเองนะครับนะ คือการที่เราเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ก็มันจะเป็นการเล่นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนะ ก็จะมีเพชรแจก สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ เยอะมากเลยนะครับนะ ถ้าขยันหน่อยก็รวยแน่นอนครับผมนะ เอ้ย อย่างสุดท้ายนะครับที่ผมลืมบอกไปก็คือการ เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับนะทุกคนนะ การ เอ เอฟ เค เนี่ยก็เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะแป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคน การ เอ เอฟ เค นี่ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินะครับ เราจะได้เพชรมาทั้งหมด สาม เพชรนั่นเองนะครับนะ แต่ถ้าเรามี วี พี เนี่ย เราจะได้คูณสองนะครับ เป็น หก เพชรนั่น เป็นหก เป็น หก เพชรนะครับนะ อืม สำหรับผมแนะนำให้เติมเลยครับ วี พี เกมนี้ไม่ได้แพงมากนะ แล้วก็เอ่อทำให้เราสุ่มตู้เนี่ยได้ประหยัดขึ้นมากเลยนะครับนะ จาก ห้าสิบ เป็น สี่สิบ เนาะ อืม โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคในการเก็บเพชรของผมเนาะ ใครมีความคิดเห็นหรือว่ามีเทคนิคอะไรต่างๆ ก็สามารถแชร์กันได้นะครับนะ อันนี้ผมแค่อยากจะแชร์ในมุมมองของผม เอ้ย ไม่ใช่มุมมองดิเขาเรียกว่าเทคนิคของผมนะครับว่าผมเก็บเพชรยังไงหาเพชรยังไงทำไมได้ตัว mythic ไวจังนะครับนะ หรือว่าไม่ไววะอืม นั่นแหละ ทุกคนก็เหมือนเป็นคลิปสอนผู้เล่นใหม่นะครับที่อาจจะเล่นในเวลาใกล้เคียงหรือไล่เลี่ยกับผมนั่นเองนะครับนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะมาไวหน่อยเนาะก็มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับสำหรับการหาเพชรของเกมนี้เนาะง่ายมากๆครับขอแค่ทุกคนขยันก็พอนะครับหรือทางออกง่ายๆเลยก็คือนี่นะครับ store นี่เลยมีแน่นอนครับสำหรับเพชรโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมมันอยู่ถึงตอนนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ